สวัสดีครับวันนี้อยู่กับสามแฝดหรรษาครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับสามแปดหรรษาครับวันนี้จะมากิน
ส้มตำหมูทอด
กับหมูกรอบ
แล้วก็ผักเป็นถั่วนะครับ
ไอ้นี้ไม่รู้
แล้วก็ผักกรอบ
เราล้างมือแล้วครับ
เราก็ล้างแล้วนะครับ
คำใหญ่ๆครับ แล้วหมูชิ้นใหญ่ๆครับ
กรอบ
ของผมก็ใหญ่
ๆของผมใหญ่กว่า
มันจะยัดหมดไหมเนี่ย
ครับ กรอบส้มตำ หมูกรอบกับส้มตำครับ เราลองกัดชิ้นใหญ่กันไหม
โอเคโอเค
ผมขอจิ้มน้ำอันนี้ก่อน
โอ้ กรอบมากครับ
โจ
ส้มตำ
ผมจิ้มน้ำเลย
ส้มตำครับเมียครับ
ถั่วครับ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บนะครับ ตอนนี้เราก็อิ่มแล้วนะครับ
อย่าลืมติดตามเมนูต่อไปผมด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับสวัสดีครับบ๊าย
สวัสดีครับบ๊าย
บ๊ายบาย
บาย
บาย